ข่าวสารเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับเฟส 3 เงื่อนไขต่อไปนี้นะครับสามารถเบิกเป็นเงินสดมาใช้ได้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าเงิน 10,000 บาทในเฟส 3 นั้นจะถูกใช้จ่ายผ่านซูเปอร์แอปนะครับผ่านแอปพลิเคชันจะไม่ได้เป็นเงินสดที่โอนเข้าพร้อมเพย์นะครับและคุณไปเบิกที่ธนาคารอันนี้ไม่ใช่ละจะเป็นรูปแบบของดิจิทัลเต็ม 100% นะครับคราวนี้เป็นแบบดิจิทัลเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งในส่วนของ ฝ่ายผู้รับก็คือฝ่ายประชาชนทั่วไปนะครับตามเงื่อนไขเดี๋ยวเรามาเช็คเงื่อนไขกันนะครับท้ายคลิปแล้วก็ฝ่ายร้านค้าที่เป็น ฝ่ายร้านค้าที่เป็น ผู้รับเงินนะครับหรือเป็นคนขายของแล้วก็รับเงินมา ซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นตามเงื่อนไขเดิมนั้นนะครับ จะต้องมีการหมุนนะของระบบเงินก็คือเรา ใช้จ่ายเป็น แอปนะครับใช้จ่ายผ่านแอปโอนผ่านแอปให้ร้านค้าร้านค้าก็ต้องเอาเงินในแอปนั้นนะครับไปหมุนเวียนนะครับไปซื้อของซื้อวัตถุดิบนะครับเพื่อหมุนเวียนมานั่นเองนะครับแต่คราวนี้ ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการระบุและเผยว่าคณะอนุกรรมการมีการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปลนให้ทั้งร้านค้าเองและประชาชนสามารถใช้ Digital Wallet ได้สะดวกยิ่งขึ้นจากเดิมที่มีการกำหนดว่าร้านค้าถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบ 2 เป็นต้นไปและร้านค้าที่ถอนเงินสดได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะครับเงื่อนไขที่ผ่อนปลนสำหรับร้านค้าก็คือปรับเกณฑ์การถอนเงินสดให้ง่ายขึ้นจากเดิมต้องรอใช้จ่ายในรอบที่2นะครับ ปรับให้ง่ายขึ้นแล้วก็ขยายขอบเขตของร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดได้นอกเหนือจากร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีแล้วก็เพิ่มความคล่องตัวด้วยการนำเงิน Digital Wallet ไปใช้จ่ายได้นะครับส่วนการปรับปรุงของภาคประชาชนนั้นก็ปรับให้ใช้งานได้มากขึ้นก็คือปรับระบบการใช้งานให้สะดวกมากขึ้น ยังคงเป็นการใช้จ่ายผ่าน Digital Wallet ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้แต่มีแนวโน้มใช้จ่ายพื้นที่ ใช้จ่ายเหมือนเดิมคือระดับอำเภอตามทะเบียนบ้านนะครับกำหนดการสำคัญและรายละเอียดนะครับก็คือจ่ายเงินในช่วงไตรมาส 2 ของปี 2568 นะครับประมาณช่วง เมษายนถึงมิถุนายนโดยประมาณนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะอาจจะจ่ายเร็วมากกว่านั้นก็ได้นะครับคราวนี้รายละเอียด เงื่อนไขที่มีการปรับเบิกเงินมาใช้เนี่ยก็จะเป็นของ ฝ่ายในส่วนของร้านค้านั่นเองนะสรุปเลยของร้านค้านั่นเองนะครับคือร้านค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะหมุนเวียนเอาเงินในระบบออกมานะครับจากเดิมที่ต้องเอาไปหมุนเอาไปใช้จ่าย ร้านอื่นไปซื้อวัตถุดิบอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นการสามารถเบิกมาได้นะครับในรอบต่อไปอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราประกาศชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเงื่อนไขของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับและรายละเอียดยังคงเหมือนเดิมก็คือคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐยืนยันตัวตนประชากรต้องเป็นผู้ที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนวันที่ 16 กันยายน 2567 ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 ไม่เป็นผู้มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 มีนาคม 2567 ไม่เป็นที่อยู่ผู้ที่อยู่ระหว่างการโทษจำคุกในเรือนจำไม่เป็นผู้ที่อยู่ ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของรัฐไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ